กวักมรกตปุ๊กปิ๊กด่างและกวักมรกตลักกี้ข้อสังเกตที่ง่ายมากๆและก็ไม่ยากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมองเห็นภาพแบบนี้ก็ จะชัดเจนแล้วก็สังเกตได้ง่ายเลยนะครับผมกวักมรกตลักกี้เขาจะออกเป็นแบบมนแล้วก็ใบยาวนะครับให้นึกภาพแบบนี้ หูกระต่ายนะครับเนี่ยคล้ายๆหูกระต่ายอันนี้ก็จะอยู่ในโซนของกวักมรกตลักกี้ในส่วนของกวักมรกตปุ๊กปิ๊กด่าง เช่นกันนะครับบางทีเขาก็จะออกใบแบบใบกลมมนแต่ลักษณะใบเขาจะย่อส่วนช็อตลงมาสั้นลงมากว่าตัวนี้นะครับอันนี้จะอยู่ในส่วนของกวักมรกตปุ๊กปิ๊กด่าง แต่ถ้าเต็มฟอร์มตัวนี้จะเหมือนกวักมรกตฟอร์มปกติผมยกตัวอย่างตัวนี้คล้ายๆตัวนี้ฟอร์มปกติก็คือจะเป็นฟอร์มใหญ่ส่วนกวักมรกตปุ๊กปิ๊กด่าง ฟอร์มเขาจะย่อส่วนลงมานิดนึงนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกวักมรกตฟอร์มเล็กนั่นคือ ทั้ง2ตัวนี้ที่กล่าวมานะครับ ก็ลองตามเก็บกันดูนะครับสำหรับ2ตัวนี้สังเกตได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับผม จริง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 